ทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่งานสหกรุ๊ปแฟร์แอนด์เฟสครั้งที่ 29
Big Shop Big Show
งานจัดที่ไบเทคบางนาหอ 98ถึง100 ตั้งแต่วันที่
มี
26 ถึง 29 มิถุนายนนี้ เป็นงานมหกรรมลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของสินค้าในเครือสหพัฒน์มาถึงงานแล้ว แนะนำให้ไปโซน Fresh Space ไปเอาสหพาสปอร์ต มาสะสมสแตมป์กันก่อน เพื่อมาเล่นตู้คีบ หรือจะเป็น spin ก็ได้นะทุกคน ลุ้นรับรางวัลใหญ่ด้วย มาเริ่มกันที่บูธ KMA Cosmetic เป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่มีสีสันแบบถูกใจฉันมากแม่ แล้ววันนี้ทางแบรนด์ออกครีมกันแดดตัวใหม่ มีเฉพาะในงานเท่านั้นนะทุกคน แล้วโปรโมชั่นคือแบบโคตรจึ้งใจมากเครื่องสำอางราคาหลักสิบเท่านั้นเอง มาต่อกันที่บูธชุดชั้นในของบีมีบายวาโก้เป็นชุดชั้นในที่ออกแบบมาให้ใส่สบายไม่อึดอัด และยังเสริมบุคลิกภาพ แถมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และยังมีโปรโมชั่นดีๆ ให้สบายกระเป๋าอีก และภายในงานยังมีสินค้าอีกมากมาย มีทั้งของกิน ของใช้ เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า ก็คือมีสินค้ามากกว่า 1,000 รายการ แถมราคาก็โคตรจะคุ้มเลย ตามกันมาเยอะๆนะทุกคน